ซาร่า ร่ายยาวหลังโดนถามเรื่องวาดิมพ่อของน้องเอมิลี่ เผลอแป๊บเดียวสาวน้อยเอมิลี่ลูกสาวคนสวยของซาร่าซาคิงกินีก็เป็นสาวครบหนึ่งขวบแล้ว เติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดู เป็นที่รักของครอบครัวและแฟนๆจำนวนมาก ล่าสุดสาวซาร่าได้เปิดให้แฟนๆเข้ามาพูดคุยตั้งคำถาม ซึ่งมีชาวเน็ตบางรายได้ถามถึงนายแบบหนุ่มวาดิมพ่อของน้องเอมิลี่ว่า ขออนุญาตถามค่ะ คุณพ่อน้องเอมิลี่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของน้องบ้างหรือเปล่าคะ และจากคำถามดังกล่าวสาวซาร่าก็ได้ตอบกลับชี้แจงออกมาเป็นดังนี้ เอาตรงๆ เจอคำถามนี้มาตั้งแต่ลูกคนแรก ไม่ค่อยอยากจะตอบเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวเท่าไหร่ ที่ผ่านมาจะพยายามเลี่ยงตลอด หลายๆครั้งตัวซาร่าก็สงสัยว่าทำไมหลายๆคนถึงสงสัยและตั้งคำถามเหล่านี้กัน แค่คิดว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละครอบครัวนั้นมันมีผลอะไรกับคนอื่น มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้ ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา หากมีคนเดินมาถามคุณว่าพ่อแม่ให้เงินใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือทำงานเงินเดือนเท่าไหร่ พวกคุณรู้สึกยังไงกันบ้างคะ บางอย่างมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวไป ใช่ไหมคะ ลองนึกตามกว้างๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจนะคะ อยากให้มีแต่พลังดีๆในพื้นที่นี้ ติดตามความน่ารักความไร้เดียงสาของเด็กๆ สนับสนุนแม่คนนี้ด้วยรักนะคะ